แหล่งกำเนิดแสง สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง แหล่งกำเนิดแสงกันค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน น้องๆ ลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ ว่าถ้าโลกของเราไม่มีดวงอาทิตย์แล้ว จะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้น้องๆ คงพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เจมกำลังทำความสะอาดบ้านต้นไม้อยู่ค่ะน้องๆ ใช้เป็นที่ทดลองกิจกรรมสนุกๆมาหลายครั้งแล้ว ยังไม่เคยได้ลงมือทำความสะอาดอย่างจริงจังสักที ตอนนี้ห้องทดลองบนต้นไม้ก็เลยรกไปหมด
ฮ่า การทำความสะอาดเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันรกล่ะ เอ๊ะ นี่มันไฟฉายพิเศษที่ด็อกเตอร์ปีเตอร์ประดิษฐ์ให้เรานี่นา ได้มาตั้งนานแล้วยังไม่เคยลองใช้เลยแฮะ ตอนนั้นด็อกเตอร์บอกว่าเจ้าไฟฉายเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรสักอย่างด้วย มันคืออะไรนะ ลองกดเปิดดูดีกว่า นั่นสินะ ถ้าไม่มีแสง แค่จะเดินออกจากห้องทดลองเนี่ย ก็คงลำบากน่าดู อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นอกจากมนุษย์และก็สัตว์แล้ว แสงมีความสำคัญต่อพืชด้วยหรือเปล่า อืม คิดคิดดูแล้ว แสงมีความสำคัญต่อทุกชีวิตบนโลกจริงๆด้วย ถึงแสงจะเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน แต่มันก็มีประโยชน์มากมายเลย เอาไว้คราวหน้าเรามาคุยเรื่องแสงกันอีกนะเจ้าไฟฉาย จะอยากรู้อะไรดีล่ะ แสงมันก็เหมือนเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอ แล้วอะไรคือข้อแตกต่างของแสงล่ะ หืม แบบเนี้ยแสดงว่าแสงสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใช่ไหม ว่าแต่เราใช้เกณฑ์อะไรมาแบ่งล่ะ เอะแสงพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่มีอยู่เองตามธรรมชาติอยู่แล้วนี่นา หมายความว่าแสงประเภทแรกคือแสงจากธรรมชาติ ด็อกเตอร์ประดิษฐ์ไฟฉายขึ้นมา พอกดเปิดก็มีแสงงั้นเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ แสงประเภทที่สองก็คือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง สรุปว่าแสงมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือแสงจากธรรมชาติ ประเภทที่สองคือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นสินะ อืม ถ้าอย่างนั้นเกณฑ์ที่เรานำมาจำแนกประเภทของแสงก็คือแหล่งกำเนิดแสงละเซ่
ร่วมด้วยช่วยคิด
รู้หรือไม่ว่าแหล่งกำเนิดแสงคืออะไร แหล่งกำเนิดแสงคือสิ่งที่ทำให้เกิดแสง ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องๆคงทราบกันแล้วนะคะ ว่าแสงจากแหล่งกำเนิดแสงแต่ละประเภทนั้นมีอะไรบ้าง เอ แต่เจ้ากบแสนซนนี่สิคะที่ไม่รู้ มันกำลังสงสัยใหญ่เลยค่ะ ว่าอะไรบ้างที่จัดอยู่ในประเภทแสงจากธรรมชาติ น้องๆกดปุ่มกิจกรรมเพื่อไปช่วยเจ้ากบหาคำตอบได้เลยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆเขียนสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนในวันนี้ค่ะ เรามาสรุปความรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันดีกว่าค่ะ แหล่งกำเนิดแสงมีสองประเภท คือ หนึ่ง แสงจากธรรมชาติ ตัวอย่างของแสงประเภทนี้ได้แก่ ดวงอาทิตย์ หิ่งห้อย ฟ้าแลบ ปลาบางชนิด เช่นปลาแองเกลอร์ และเห็ดบางชนิด เช่นเห็ดเรืองแสงค่ะ และ สอง แสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ตัวอย่างของแสงประเภทนี้ได้แก่ หลอดไฟ ไฟฉาย เทียนไข กองไฟ และแสงเลเซอร์ค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ตอนนี้คาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ และก่อนจะจบคาบเรียนนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แสงคืออะไร พลังงานรูปหนึ่งช่วยให้มนุษย์ทำกิจกรรมต่างๆได้ แหล่งกำเนิดพลังงานหลายๆชนิด รังสีที่ได้จากดวงจันทร์ ธรรมชาติอย่างหนึ่ง
เก่งมากครับ
แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร บริเวณที่มีแสง บริเวณที่ได้รับแสง สิ่งที่ทำให้เกิดแสง วัตถุที่แสงเดินทางผ่าน
เก่งมากครับ
ข้อใดคือแสงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเดียวกันทั้งหมด ดวงอาทิตย์ หิ่งห้อย ดวงจันทร์ ไฟฉาย เทียนไข หลอดไฟ ดวงจันทร์ ดวงดาว ตะเกียง หิ่งห้อย ดาวฤกษ์ ปลาไหลไฟฟ้า
ใช่แล้วครับ
ข้อใดไม่ใช่วัตถุที่มีแสงสว่างในตนเอง หิ่งห้อย ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หลอดไฟฟ้า
เยี่ยมไปเลยครับ
ปรากฏการณ์ใดสามารถใช้อธิบายได้ว่าแสงเดินทางได้เร็วกว่าเสียง เห็นฟ้าแลบก่อนได้ยินฟ้าร้อง รู้สึกร้อนทันทีที่ออกไปยืนกลางแดด ตากผ้ากลางแดดแห้งเร็วกว่าในที่ร่ม จรวดปล่อยเปลวไฟตรงด้านท้ายเสมอ ตอบถูก แสงคือพลังงานรูปหนึ่งค่ะ โดยพลังงานหมายถึงความสามารถในการทำงาน พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีรูป ไม่มีน้ำหนัก และไม่ต้องการที่อยู่ เป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ แหล่งกำเนิดแสงคือ สิ่งที่ทำให้เกิดแสง เราสามารถจำแนกแหล่งกำเนิดแสงได้ออกเป็นสองประเภท คือแสงจากธรรมชาติ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ไฟฉาย เทียนไข หลอดไฟ เป็นแสงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเดียวกันทั้งหมด คือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ดวงจันทร์เป็นวัตถุบนท้องฟ้าที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ที่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ ก็เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ส่องไปกระทบ การเห็นฟ้าแลบก่อนได้ยินฟ้าร้อง เป็นปรากฏการณ์ที่สามารถใช้อธิบายได้ว่า แสงเดินทางได้เร็วมาก ทำให้เราสรุปได้ว่า แสงสามารถเดินทางได้เร็วกว่าเสียงอีกด้วยค่ะ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนในวันนี้แล้วนะคะน้องๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ